เมืองล้ำสมัยมารวย คิดค้นก่อตั้งโดยคุณมารวย สุวานิชผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์ ใช้เวลาคิดค้นพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนานนับห้าปี ใช้ทุนในการทำงานนับร้อยล้านบาท คนไทยคิดคนไทยทำเพื่อคนทั้งโลก และเพื่อเหล่าดวงวิญญาณทั่วโลก พบกับนวัตกรรมใหม่ของโลกที่ผู้คนทั่วโลกต้องตะลึงประกอบไปด้วย เมืองอัฐิสูงค่า บ้านคุณภาพหลังที่สอง เมืองอัฐิสูงค่าเพื่อเหล่าดวงวิญญาณ เพราะกำแพงวัดไม่ใช่ที่อยู่ที่เหมาะสมของอัฐิที่สูงค่า เราจึงคิดค้นเมืองอัฐิสูงค่ารูปแบบใหม่ล้ำสมัยของโลก นอนห้องแอร์ตลอดกาล บริการเหนือระดับมีมหรสพให้ชมตลอดเวลา ลูกหลานมาหาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการทำบุญทำกุศลทุกคืนทุกวันตลอดกาล รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเคลื่อนย้ายอัฐิจากที่อื่นมาอยู่รวมกันได้ทันที เป็นที่เก็บอัฐิของชนชั้นนำในประเทศ รวมไปถึงนักคิดนักเขียนนักแสดงศิลปินระดับโลกมากมาย ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวของโลก คนตายและคนเป็นจะไม่ถูกแบ่งแยกออกจากกันอีกต่อไป ร้านค้าโลกที่สอง บนถนนออนไลน์ทั่วโลก ต้นแบบร้านค้าโลกที่สอง เราคิดค้นเพื่อให้คนทั้งโลกได้ช้อปปิ้งเพื่อเหล่าดวงวิญญาณทั่วโลก เพื่อคนที่คุณรักที่จากไป บิดามารดา ญาติสนิท มิตรสหาย และเพื่อเหล่าดวงวิญญาณที่ลำบากยากเข็ญทุกเชื้อชาติทุกศาสนา มีสินค้านับหมื่นชนิด เป็นร้านสะดวกซื้อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถสั่งจองและสั่งสินค้าทางออนไลน์ ทางร้านยังมีบริการรับทำพิธีแทนลูกค้า ศูนย์ประชุมโลกที่สอง สร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมการพัฒนาโลกที่สองในทุกๆด้าน เป็นสถานที่ประชุมจัดเลี้ยงพนักงาน ผู้ร่วมงานกับโครงการ ทั้งอาสาสมัคร จิตอาสา และรองรับการจัดเลี้ยงการประชุมสัมมนาขององค์กรต่างๆทั่วโลก สตูดิโอโลกที่สอง เราก่อตั้งสตูดิโอโลกที่สอง เพื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์เมืองล้ำสมัยมารวย เพื่อสร้างภาพยนตร์โลกที่สองทั้งภาคหนึ่งภาคสองและภาคสาม เพื่อให้คนทั้งโลกได้รับรู้อีกมิติหนึ่งของโลกลี้ลับ ผลิตภาพยนตร์โฆษณาระดับโลก ผลิตอัตชีวประวัติทั้งของกลุ่มผู้ก่อตั้งและลูกค้าทั่วไป ผลิตหนังสือและสื่อสิ่งพิมพ์ทุกชนิด มูลนิธิมารวย เราก่อตั้งมูลนิธิมารวยเพื่อส่งเสริมการพัฒนาโลกที่สอง เพื่อช่วยเหลือเหล่าดวงวิญญาณทั่วโลก ทำบุญกุศลอุทิศให้กับดวงวิญญาณทั่วโลกทุกเชื้อชาติทุกศาสนา ทำพิธีเสร็จส่งต่อให้กับคนชรา เด็กกำพร้า คนยากไร้ทั่วโลก และรับอุปการะให้ที่อยู่อาศัย ให้อาหารการกิน มอบงานให้ทำ เราจะเกื้อกูลดูแลทุกเพศทุกวัย จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เมืองล้ำสมัยมารวย คนไทยคิด คนไทยทำเพื่อคนทั้งโลก และเพื่อเหล่าดวงวิญญาณทั่วโลก พบกับเมืองล้ำสมัยมารวยเร็วๆนี้ คิดค้นก่อตั้งและอำนวยการบริหารโดย คุณมารวยสุวานิช